กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม วันนี้เราก็จะมา เป็นที่หนึ่งของปูในโลกแห่งปูนะครับผม ตัวนี้เป็นเกมปูครับผม เป็นเกมปูใน Steam นะครับ สามารถโหลดเล่นฟรีกันได้เลยนะผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าไปโหลดเล่นกันได้นะ เป็นเกมฟรีนะครับผม ตัวนี้เป็นเจ้าปูของผมนะครับผม ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่เท่าไหร่นะครับ เลเวล เล่นได้ประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงได้นะผม ก็ได้ปูตัวนี้มา1ตัวนะครับผม ฮ่าฮ่า เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูกันสักหน่อยนะครับผม นี่ ตัวนี้ผมก็อัพ ปูตัวนี้ของผมเลเวล4นะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ skill ของเขาก็คือทำให้ศัตรูรอบข้างเป็นน้ำแข็งนะผม และหยุดชั่วขณะนะครับ หมวกที่ผมได้มานี่ อะไรความเร็วในการเคลื่อนที่ หมวกกระต่ายนะผม นี่ผมได้หมวกนี้มานะผม หมวกทหารบก ไอ้ชา นะครับผม ลดความเสียหาย 6% นะ มา เป็นยังไงกันนะผม เราเข้าไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้นะผม ผมเล่นเกือบได้ที่หนึ่งหลายทีแล้วเหมือนกันนะครับ แม่แต่ไม่ได้ที่หนึ่งนะผม ดันหัวใจหมดซะก่อนนะผมเกิดไม่ได้นะครับ ไปลุยกันเลย ต้องกินเนื้อนะผมจะได้โตไวๆนะครับ ขอชัวร์ๆนะ ผมต้องค่อยๆตะล่อมกินไปเรื่อยๆนะผม เพราะตอนนี้ผมยังตัวเล็กอยู่นะครับ ผมได้ไม้ ผมมีไม้ เดี๋ยวผม จัดการในพวกนี้ก่อน หอยเสฉวนทำไมหอยเสฉวนทำไม เสฉวนใจเหรอเฮ้ยชีวิตพิเศษเอ้ยทำไมกุ้งกุ้งกุ้งทำไมกุ้งทำไม กุ้งสดนะกุ้งสดนะผม กุ้งสดอ่ะกุ้งสดอ่ะ กุ้งสดอ่ะ กุ้งสดอ่ะ กุ้งสดอ่ะกุ้งสดอ่ะกุ้งสดอ่ะฮะกินกุ้งดิกินกุ้งดิ กินกุ้งยักษ์ดิกินกุ้งยักษ์ดิ ทำไมทำไมทำไมมาหา ตอนนี้ผมอยู่ที่20นะผม มากุ้งกุ้งกุ้งเอ้ย เอ้ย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  โอ้ย มันจะมี skill พิเศษด้วยนะผม จะใช้พลังวิเศษนะตัว S เมื่อแถบตัว S เต็มนะผม สามารถกดคลิกขวานะครับ ใช้พลังพิเศษได้อย่างนี้นะผมไอ้จ้าต้ม กุ้งช็อตนี่กุ้งแข็งนะกุ้งแข็ง ทำให้ศัตรูด้านข้างแข็งนะครับ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยยังไงยังไงโอ้โหเกือบไปแล้วนะผม เกือบสู้ไม่ได้อะครับไอ้ปูนี่ ขโมยเนื้อมากินนะครับผมต้องการกินเนื้อมันให้เรียบร้อย ทำไมกุ้งทำไมกุ้งทำไมกุ้งสดอ่ะกุ้งสดอ่ะกุ้งสดอ่ะ ตัวใหญ่ๆนะชอบ เอ้ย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 สู้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยจัดการก่อนโอ้ยยังไงล่ะแช่แข็งซะนี่ ฮ่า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  ตัวนี้จะมีแผนที่ด้วยนะครับ แผนที่นี่ก็จะบอกกล่องสมบัติของเรานะผม เดี๋ยวผมไปจัดการ ไอตัวที่เป็นกาบาทน่าจะเป็นผู้เล่นนะครับ เฮ้ยกล่องสมบัติ เอ้ยได้อะไรเนี่ย ล็อกเข้ามาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยช่ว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 ยเออสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้ยเกือบแพ้นะ เกือบสู้ไม่ได้นะครับ เฮ้ยมันหยิบ โล่ผมไปนะครับผม เอาขึ้นมาเอาโล่ขึ้นมาโอ้โหโล่หายไปแล้วอ่ะ เอ้ยนี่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 ทำไมสนใจเหรอ สนใจปะล่ะ ไอ้ชะไอ้ชะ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  เอ้ยโอ้โหสู้ไม่ได้ว่ะ โอ้โหสู้ไม่ได้นะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิเรียบร้อย เรียบร้อยไม่ต้องโดนผมนี่เห็นไหมล่ะ ขอคืนนะครับผม ขอคืนเถอะ ทำไมเต่าวะหอยเสฉวนนะ โอ้ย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  ยังไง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  โอ้ยเกือบไปแล้วนะครับผม ดีแล้วผมข้ามทันนะครับ มืดแล้ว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  เฮ้ยนี่กล่องอะไรอ่ะ ไอ้ปูตัวเล็กๆนี่ มันบังอาจมาตอดผมนะครับ ช้า อันนี้ไว้ซ่อมอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม เออ เฮ้ยเต่าโอ้โหเต่าโหดไม่เอา อย่าไปยุ่งกับเขานะครับ เต่าโหดมาก ปลาใส่มันเลย ปลาใส่มันเลยปลาใส่มันเลย ปูทำไมปูทำไม เอ้ยชุบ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 เอ้ยชา เฮ้ยกุ้งโหดอ่ะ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  เออเกือบไปแล้วนะเกือบตายแล้วเนี่ยเรา เฮ้ยเอ้ยชุบชุบ เออเออ เอ้ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เฮ้ยติดพิษอ่ะ ติดพิษมันอ่ะ แล้วยาเฮ้ยของขวัญ ชุบโอ้ยได้2,000นะครับ มีคนอยู่นะผมไม่ค่อยเสฉวน โอ้ยมึนมึนมึนอ่ะ มึนอ่ะ โหโดนหอยมึนอ่ะ ยังไงเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อจะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้เกือบสู้ไม่ได้นะ เฮ้ยได้คาถามา แต่ตัวเมื่อกี้ไหนแล้ว เฮ้ยไอ้กุ้งนี่ มันช่าง เกเรจริงๆนะผมมันไปฆ่าคนอื่นแล้วเต็มหมดเลยนะเฮ้ยเอ้ยปูจักจัน ปูจักจันปูจักจันปูจักจัน ตอนนี้ผมตัวใหญ่แล้วนะครับ ผมนั้นตัวใหญ่แล้วเนี่ย <coughs> จักจันนะจักจันนะนี่อยู่ใน quest ของเรานะครับ ต้องจัดการให้หมด เฮ้ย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  เฮ้ยโหสู้กับสู้ไม่ได้นะ โล่โล่โล่ นี่ โล่เพื่อเท้าเต่านะครับผม โล่เพื่อเท้าเต่า หอยเสฉวน กินเต่าดิกินเต่าดิ กินเต่าดิกินเต่าดิ เฮ้ย เข้าไม่เข้าเนี่ยโอ้เต่าเกือบตาย เกือบตายนะบ้าเอ้ย มา เจอหน่อยนี้นี่แหละ quest ตัวนี้อยู่ใน quest ของเรานะครับ13ตัวนะ มา ทำไมเรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดีครับ โอ้โหมันขวิดผมแล้วโอ้ โอ้ โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ฆ่าตัวนี้ก่อนฆ่าตัวนี้ก่อนฆ่าตัวนี้กินเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ยโดนฆ่าตายอ่ะ โถ่เอ้ย ไหนลองดูตัวอื่นสิเป็นไงบ้าง โอ้ย นี่คือที่หนึ่งนะผมไม่ถือดาบถือโล่เลยอะ มา เราต้อง เป็นที่หนึ่งให้ได้นะครับผม เฮ้ย ตัวนี้มา ตัวนี้มา ทำไมทำไม ทำไมทำไมทำไม ทำไมทำไมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โดนโทษหน่อยวะล่ะเอ๊บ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  เฮ้ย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 โล่ผมแตกแล้ว โอ้โห โล่ผมแตกแล้วโล่ผมแตกแล้วโอ้ยมา ฮ่าฮ่า เฮ้ยฮ่า เราคือตัวอะไรเนี่ยวันนี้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 เออเออ ไงล่ะที่หนึ่งอยู่ไหน คิงอยู่ไหน ไอตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอ อันนี้ตัวเบลเลอร์เลยอันนี้ตัวเบลเลอร์เลย เฮ้ยชุบเฮ้ย มะพร้าวก่อนมะพร้าวก่อน หอยเสฉวนหอยเสฉวนหอยเสฉวน เฮ้ยโอ้โหมันจัดการหอยเสฉวนไปแล้ว เฮ้ยเก่งว่ะเก่งว่ะเก่งว่ะ สู้ไม่ได้อะสู้ไม่ได้อะ โหแม่งโคตรแข็งอะ ไม่เชื่อแล้วเนี่ย ที่เก้าเหรอ แม่งแข็งมันมีดาบ มันมีดาบนะผม เราสู้ไม่ได้นะ ผมต้องหาอาวุธก่อนนะผม แล้วชุบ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  เดี๋ยวขอกินก่อนนะผมเพิ่มพละกำลังก่อนนะครับ เต่าวะเต่าวะเต่าวะ อะไรหยุดนิ่งกันนะ นิ่งกันทำไมหยุดนิ่งกันทำไมหยุดนิ่งกันทำไม เฮ้ยไม่เอาซ่อมแล้ว เราต้องเอาซ่อมคืนมานะเอ้ยชุบชุบเอ้ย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  เอ้ยโอ้โหซ่อมซ่อม ซ่อมไหน ซ่อมไหนซ่อมไม่หล่นนะ ซ่อมหล่นไหนไม่รู้อ่ะ โอ้โหตายว่ะ โอ้ไม่น่าแลกเลย อยู่ที่สี่แล้วนะคะแนนของผมนะ มา ไม่แลกอ่ะไม่แลกดีกว่า เฮ้ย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 แม่งมีปืนไฟ วิ่งดีรออะไร โอ้โหมีปืนไฟด้วยอะ เสฉวนเสฉวนเสฉวน ไอ้ฝูงนั่นแม่งคนซีนว่ะ ไอ้ฝูงนั้นมันแหย่นะมันเอานะมันเอา โล่โล่โล่อยู่ไหน โล่เดินไปไหนแล้ว เฮ้ยโล่พิทักษ์เรา เฮ้ยฮ่าฮ่า บวกกับของสมบัติด้วยมีอะไรเนี่ยแจมแจมแจม มามามา เฮ้ยเอานี่กัน อยากเจอคนอ่ะอยากเจอคนอ่ะตอนนี้ อยากเจอคนอ่ะ โอ้ย สนใจว่าสนใจว่าสนใจว่า สนใจว่าสนใจว่า สนใจว่าสนใจว่า สนใจว่า สนใจว่า หนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้ว ผมต้องไปกระทาก่อน ลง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  กระทาไม่อยู่ไหนกระทาไม่อยู่ไหน ลงเรือกันนะผม เฮ้ยกระถางอยู่ไหนเนี่ย หอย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  หอยเสฉวนหอยเสฉวน เฮ้ยผมอยู่ที่สอง อ่าฮะ ผมจะค่ายใจเย็นไม่ได้นะครับ โอ้โห โอ้ยเกือบไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาเซตสองมา เอาเซตสองมาสิเออตาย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  เฮ้ยเกือบไปแล้ว อย่าไปนี่มันเชียวนะ โอ้ยโดนสับดิโดนสับดิ เดี๋ยวผมได้คัตเตอร์มานะครับ มาเลย5 ทีสับนี่ที เจอของตุ้มตุ้มปุ๊บของปิดนะครับ โอ้ยโดนซ้ำโดนซ้ำเลย เฮ้ยเอามุมอ่ะมุมอ่ะกุ้งมากุ้งมากุ้งมาก่อนกุ้งมาก่อน กุ้งมาก่อนกุ้งมาก่อนกุ้งมาก่อน หอยหอยหอย หอยหอยหอยเสฉวน โอ้ย เฮ้ยใครตายอ่ะโอ้โหตายว่ะ ผมตายนะเมื่อกี้ ไม่แข็งแกร่งเหรอ เฮ้ยใครตายอ่ะ เฮ้ยต่อจบเกม อยู่ที่สี่อ่ะท่านผู้ชม โอ้ยรอบนี้ ตายได้กี่คิวนะ5 คิว นะ ฆ่าได้ตัวเดียว ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าได้ที่สองนะผมฆ่าได้สี่ตัว <coughs> เฮ้ย มาเมื่อกี้ผมได้อะไรบ้าง อืม เปิดกาชบองหนึ่งทีนะครับ โอ้โหดูใจคูณสาม หนึ่ง ปูฟ้า ปูน้ำตาล โอ้โห ไม่นะครับ สะสม ปูหินนะผม เดี๋ยวต่อไป ดู quest ดิ10ตัว ฆ่าได้3ตัวเอง เก็บไว้ก่อนดีกว่านะผม ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณกับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมากๆเลยนะครับผม สำหรับเกมนี้ก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะผมใน Steam นะครับ เป็นเกมฟรีนะครับผมสนุกสนุกนะผมคลายเครียด เข้ามาเล่นกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม